สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ในตอนตี 2ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็น UCL นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ ซึ่งนักเตะเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาดูนักเตะได้เลยนะใน FIFA Renders นั่นเองครับ ซึ่งนักเตะก็จะมีอยู่ 2 ชุดนะ ชุดแรกก็คือเป็นแบบนักเตะไอคอน แล้วก็นักเตะกิจกรรมนะครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ก็จะเป็นนักเตะ Icon Prime นะ เดี๋ยวเรามาดูในนักเตะชุดแรกก่อนแล้วกันครับ ก็จะเป็น Icon Event นักเตะทั่วๆไปของ UCL นะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับในตำแหน่ง GK แล้วกันนะ อาจจะทำ compare ได้ไม่ครบทุกตำแหน่งแล้วกันนะ เอาเป็นผู้รักษาประตูก่อนแล้วกันครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ถ้าดูๆแล้วนะ ไม่น่าเชื่อครับดอนนารุม่าครับ 2,140 ครับ สูงกว่านาซาอีกนะ ขณะที่ overall 109 นี่ครับนะเดี๋ยวเราไปดูค่าการกระโดดนะครับ ค่าการกระโดด โอ้ดอนนารุม่ากับนาซานะครับ กินได้นะ position นาซานะครับ ในเรื่องของการรับบอลนะครับ ก็จะเป็นกูตัวล่าง 111 อ้าว มีสันคอนะเนี่ย มีสันคอนะเนี่ยในเรื่องของอื่นๆนะครับนะฟานเดอร์ซานะครับ กินขาดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาการกระโดดนะครับไอ้การกระโดดของดอนนารุม่าก็ไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าโอเคเลยนะในเรื่องของการเตะบอลนะครับ การโยนยาวอะไรครับ การส่งยาวอะไรพวกนี้นะ reaction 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 43 38 43ก็ฟานเดอร์ซาก็ยังกินขาดอยู่นะครับ Sprint speed อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยซีเรียสมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยในเรื่องของเกมรับในเรื่องของการรับบอลผู้รักษาประตูนะ ก็จะเป็นดอนนารุม่าแล้วก็ฟานเดอร์ซาครับที่แบบว่าดูเด่นดูดีนะครับ ดูดีนะ แต่ว่ากูตัว 2 ร่างนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ด้วยความสูงเนาะของผู้รักษาประตูของเกมนี้เนี่ย มันส่งผลมากกว่าในเรื่องของ overall อีกนั่นเองครับ มาดูตำแหน่ง CM กันบ้างครับใน 4 คนนี้นะครับ ก็เป็นรุดกุลิตเอฟเฟนแบกนะครับ เดอะบรอยแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองครับ เรามาดูเทียบกันนะอ่ะกุลิตนะครับ 111 นะครับ ก็3,642 นะครับ stat ล่าสุดนะ stat อันดับ 2 นี่ก็จะเป็นเอฟเฟนแบกนั่นเองครับ 3,524 นั่นเองครับมาดูในเรื่องของ speed บ้าง speed นี่กุลิตโอ้โห เอาจริงๆนะกุลิตนี่กินขาดถ้าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยกุลิตนี่ชื่อชั้นยังกินได้นะ ยังได้อยู่นะครับนะ สามารถที่จะแบบใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับรุดกุลิตนะครับเรามาดู 3 คน 3 คนนี้ดีกว่านะเอาเป็นว่า <laughs> รุดกุลิตน่าจะโนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู 3 คนนี้แล้วกันนะ 3 คนนี้ในเรื่องของ speed นะครับ speed เอฟเฟนแบกนะครับ ดูจะดีกว่านะ ดูจะดีกว่าครับ ในเรื่องของ position position เดอะบอยดีกว่านะครับ การจบสกอร์ความคมนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะแลมพาร์ดดีกว่านะครับ ในเรื่องของการยิงนะ พลังการยิงอะไรพวกนี้ก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ 138 เท่ากันกับเดอบรอยน์ครับเอฟเฟนแบกนะครับแลมพาร์ดจะต่ำสุดนะครับ การยิงไกลเอฟเฟนแบกกับ แลมพาร์ดเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันก็ต่างกันแค่ 1 แค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของการยิงจุดโทษเอฟเฟนแบกจะดูดีกว่านะครับ vision เต็มเต็มกราฟกันหมดเลยครับ 150 ทุกคนเลยนั่นเองครับ การ crossing ball นะครับเนี่ยเดอะบอยนะครับก็ เจ้าพ่อสาย killer pass อยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะดูสูงกว่าหน่อยนะครับ สูงกว่าเยอะเลยแหละไม่ใช่สูงกว่าหน่อยแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็เอฟเฟนแบกนั่นเองครับ มาดูในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ ส่งสั้นส่งยาวนี่ 150 เต็มทั้งคู่นั่นเองครับ curve นะครับเดอะบอยจะได้เปรียบที่สุดนะครับ 143 นะ อันนี้คือเทียบแค่ 3 คนนะ เพราะรุดกุลิตเขากินขาดไปเรียบร้อยแล้ว อันดับ 2 ก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็เอฟเฟนแบกนี่ครับ ความคล่องตัวนะครับ ความคล่องตัวรู้สึกเอฟเฟนแบกจะดูดีกว่าครับในเรื่องของสมดุลนะครับ รู้สึกว่าเดอะบอยนะ147นะครับสูงมากเลยนะ สูงใกล้เคียงกับกุลิตเลยนะครับนะปฏิกิริยานะครับไม่ต่างกันมากไม่ต่างกันมากครับ การควบคุมลูกบอลจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดควบคุมลูกบอลได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะการเลี้ยงบอลนะครับก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆจริงๆนะ มาดูในเรื่องของเกมรับกันบ้างดิเกมรับเนี่ยด้วยความเอฟเฟนแบกเนี่ยความรู้สึกนะ ตอนนั้นเขาเล่นเป็น CDM ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเกมรับเขาก็เลยดูจะแน่น ๆ กว่าทุกคนนะครับเนี่ยครับ122 127 122 นะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้กองกลางที่ได้เล่นเกมรับได้ด้วยนะฮะเล่นเกมรุกก็ได้ดีนะครับเอฟเฟนแบกก็น่าจะเป็นอีก choice หนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ มาดูในเรื่องของการกระโดดเรื่องการโหม่งอะไรพวกนี้โอ้โห ก็ดูดีนะ 107 นะครับ อันนี้รู้สึกว่ากระโดดสูง ที่สุดใน 3 คนนี้นะครับเดอะบอยเลมพาร์ดนะครับ เอฟเฟนแบกกระโดดสูงกว่านะครับ ความแข็งแรงนะครับเอฟเฟนแบกครับ aggression นะครับ หรือว่าความดุดันเนี่ยก็เอฟเฟนแบกนั่นเองครับอ่ะ มีคนมาต่อกรกุลิตนะครับ นั่นก็คือเอฟเฟนแบก112นะครับ เออ น่าใช้นะ ถ้ามีกุลิตเอฟเฟนแบก โอ้บัลลัก เอาไงดี <laughs> เออ น่าสนใจ น่าสนใจในตำแหน่งนี้นั่นเองครับ มาดูตำแหน่ง CB กันบ้างครับ CB เนี่ย รู้สึกว่า stat สูงสุดนะครับ จะเป็นโลลงบองนะครับ 109 เท่านั้นครับ 109 ครับลงสูงสุดนั่นเองครับ มาดูในเรื่องของ speed นะครับ ก็คงจะเป็นมันดินี่ครับ กินขาดสุดนะครับ speed ต้น speed ปลายดีทั้งคู่นะครับ โลลงบองก็รองลงมาครับ แล้วก็วิดิตครับฟานไดจะเป็น speed ปลายครับที่ดูดีครับ อัตราเร่งน้อยไปนิดนึงนะครับ มาดูในเรื่องของเกมรับกันบ้างดีกว่าครับ พวกนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันมากสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย มาดูเกมรับกันนะที่แบบว่ากองหลังเนี่ยที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ รู้สึกว่า วิดิตนะวิดิตโอ้โห วิดิชแซงทุกคนเลยนะครับทุกคนอ่ะนี่ครับเนี่ยเกมรับนะ interception นะครับนะ การกระโดดนะครับ การประกบนะครับการ tackle แบบยืนนะครับ หรือว่าการสไลด์บอลนะครับนะ วิดิชจะดูเยอะสุดนะครับมาดินี่โลลงบองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฟานไดนะครับ การกระโดด การกระโดด วิดิชนะ น่าจะเขาเรียกว่า เอาเป็นว่าวิดิชนะครับ อาจจะโนหนึ่งในอนาคตก็ได้นะเอออาจจะเป็นคู่วิดิช คู่เซนเตอร์อาจจะเป็นวิดิชมันดินี่ในอนาคตก็ได้นะครับเออน่าสนใจน่าสนใจ ใครที่เล็งฟานไดโลลงบองอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะใจเย็นๆนิดนึงนะ ใครที่ยังไม่มีก็เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ รอดูวิดิชก่อนก็ได้111ไม่รู้ว่าจะเคลมง่ายหรือเคลมยากนั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกองหน้ากันบ้างครับ กองหน้าเนี่ยก็เอาเป็น 4 คนแล้วกันครับ มีราอูนะครับที่เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าแคนดิเดตเพิ่มอีกคนหนึ่งนั่นเองครับ รู้สึก stat สูงสุดก็จะเป็นโยฮันคราฟนะครับ3391 นะครับ ในเรื่องของ speed เนาะโยฮันคราฟเขาก็จะเป็นแบบสไตล์แบบคล่องตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าฮาแลนด์ครับ speed ดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของ position อื่นๆกันบ้างนะ position เท่ากันนะครับ finishing ไม่ต่างกันมากนะ เอาเป็นลาอูต่ำสุดแล้วกันครับ 147 นั่นเองครับ การยิงพลังการยิงอะไรพวกนี้เต็มที่เท่ากันนะครับ มาดูในเรื่องของการจ่ายบอลนะก็คือแบบว่าการเชื่อมเกมนั่นเองครับ ก็โยฮันคราฟนะครับ ก็จะเป็นแบบเชื่อมเกมได้ดีที่สุดนะครับ อ่ะ ความคล่องตัวก็โยฮันคราฟนะครับเออจะเอาแบบกองหน้ารูปร่างแบบไม่สูงมาเทียบมันก็ดู stat จะกินขาดไปนะเออ <laughs> อาจจะดูยากนิดนึงนะเออในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าลาอูนะครับกระโดดสูงสุดนะครับ บาสเทนแล้วก็ฮาแลนด์นะครับกระโดดใกล้เคียงกันนะ119 117นะครับโยฮันครับก็ กระโดดได้น้อยสุดนั่นเองครับ aggression ฮาแลนด์จะดูดุดันมากกว่านะครับนะก็ดูแล้วฮาแลนด์ก็มีความ น่าสนใจนะครับฮาแลนด์เนี่ย ดูมี speed ที่ดีครับ นะในส่วนของ stat ในการเชื่อมเกมก็จะเป็นโยฮันคราฟนะครับ ในส่วนของราอูกับบาเซนก็จะมีความใกล้เคียงกันนะ เอาเป็นว่า ไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ ทุกคนไปดูได้นะที่ FIFA Renders นั่นเองครับนะอันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบเอาเองอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ใครอยากดูตำแหน่งไหนก็ไปเปรียบอีกทีนึงแล้วกันครับ อันนี้มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับ สวัสดีครับ